สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจากช่องณ.วัฒน์ อสังหาครับ พามาชมที่ดินครับที่ตำบลวังเพิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับ เส้นทางเนี้ยที่ผมกำลังวิ่งอยู่เนี่ยเป็นเส้นทาง205ครับ แล้วถ้าเราวิ่งตรงไปเนี่ยจะไปทะลุอำเภอโคกสำโรงครับ ก็ที่ดินก็อยู่ที่ ตำบลวังเพิงเนี่ยฮะก็อยู่ติดกับถนนหลักเลย ด้านหน้าที่มีไฟแดงเขาเรียกว่า สี่แยกวังเพิงครับ ยอมรับว่าที่ดินสวยครับสวยจริงครับ ถ้าเราตรงไปก็ลพบุรีก็อีก50โล เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายครับ เริ่มจากจุดนี้เลยครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ต้องการ มาดูที่ดินเนี่ยฮะ หรือจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรเนี่ยฮะก็ถือว่าเหมาะเลย เนี่ยครับ เราวิ่งเข้าเส้นนี้ครับ วิ่งเข้าเส้นนี้เลยครับ เส้นนี้ถ้าตรงไปเรื่อยๆก็จะไปทะลุสนามกอล์ฟนาลายฮิลครับ ด้านนี้ก็จะเป็นมินิมาร์ทเนี่ยฮะต้นน้ำครับ ปึ๊บ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ ผมจากช่องณ.วัฒน์ อสังหาครับก็พามาชมที่ดินแปลงสวยๆติดถนนเนาะที่ตำบลวังเพิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับผม ก็ที่ดินแปลงเล็ก2ไร่3งาน46ตารางวาครับ แล้วก็ด้านหลัง ก็ส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรที่นี่ก็จะปลูกพวกอ้อยพวกข้าวโพดแล้วก็มันสำปะหลังเป็นหลักเลยครับแล้วก็พามาชมที่ดินแปลงนี้อันนี้ผมเดินมาจนสุดแปลงเลยเพื่อจะมาดู หลักหมุดครับ เดินมาสุดเลยก็มาดูหลักหมุด หลังแปลงเนี่ยฮะเนื้อที่2ไร่3งาน46ตารางวา อันนี้หลักหมุดอยู่เนี่ยฮะ แล้วก็ที่ดินข้างหน้ากว้าง62เมตรเนี่ยฮะ ก็ตรงถนนเนี่ยครับปื๊ดแล้วก็ยาวมาเนี่ยครับ ส่วนความลึกเนี่ย100เมตรครับผม แล้วก็ด้านหลัง ตรงนี้เนี่ยฮะ ก็จะมีหมุดอยู่ ก็ที่ดินแปลงสวยเนี่ยฮะลองดูครับเพื่อนๆพี่ๆลองชมดูเลยครับเพราะว่าข้างหน้าจะเป็นถนนลาดยางครับสวยงามเลยครับ2 ไร่ 3 งาน 46 ตารางวา ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลยครับผม เจ้าของชื่อป้าจำเนียนครับ ถนนด้านหน้าเนี่ยชื่อว่าถนนดีลังวังเพลิงครับ ผมอยู่ที่จังหวัดลพบุรีเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหมุดท้ายแปลงเนี่ยฮะ เนี่ยครับผมหมุดท้ายแปลง แล้วก็แนวเขตก็ตรงนี้เลยครับตรงปึ๊บไปนู่นปึ๊บไปนู่น แล้วก็มาเนี่ยฮะ ที่ดินสวยๆแปลงเล็กราคา เจ้าของเปิดไว้ที่ 550,000 ครับเนื้อที่2 ไร่ 2 ไร่ 3 งาน46 ตารางวาครับผมเนี่ยครับ ที่ดินสวยๆกันไปเลยครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ห่างจากอบต.วังเพลิง5 กิโลเองครับ แล้วก็ห่างจาก อำเภอโคกสำโรง15 กิโลครับผม ห่างจากอำเภอนิคมพัฒนา ประมาณ20 กิโลครับเนี่ยครับ อันนี้เกษตรกรเพิ่งจะลง น่าจะเป็นข้าวโพดนะผมว่า เพิ่งลงเลยครับ ผมจากช่องณวัฒน์ อสังหาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าครับผม ส่วนเบอร์ ป้าจำเนียน เผื่อเพื่อนๆพี่ๆสนใจเนาะ เบอร์ป้าจำเนียนโทรได้เลยนะฮะ 096-920-2983 ครับ อีกเบอร์หนึ่ง 086-135-1557 ครับ เนี่ยครับดูสวยๆด้านหลังที่เห็นเป็นวิวเขาอันนั้นชื่อว่าเขาตะเภาทองครับเนี่ยครับ สวยงาม ที่ดินแปลงเล็ก เหมาะเลยครับซื้อไว้เก็งกำไรหรือซื้อไว้เพื่อปลูกบ้านเนี่ยผมว่าเหมาะเลย แล้วก็ที่ดินเนี่ยคือรวมถึงถนนนี่ด้วยนะครับ เนี่ยถนนนี่ก็ใช่นะครับยาวมานี่ อันนี้คือเกษตรกรเขาทำถนนไว้เพื่อเป็นทางเข้าออกเนี่ยฮะ แต่ที่แปลงนี้รวมถนนด้วยนะครับเนี่ย ข้างหน้ากว้าง62 เมตรครับ สวยงามสวยงาม เนี่ยครับด้านหน้าจะเป็นถนนลาดยางนี่ครับเห็นไหม ปึ๊บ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  ราคาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลยครับผมเนี่ยครับ เห็นไหมสวยงาม โอเคเดี๋ยวชมภาพมุมสูงครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องณวัฒน์อสังหาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ด้วยครับอันนี้จะเป็นถนนหลักเลย เนี่ยครับเห็นไหม ปึ๊บ โอเคครับผมเดี๋ยวชมภาพมุมสูงครับผม ขอบคุณครับ